สั่นอีกแล้วพี่เสือของเราคูณ10หรือเปล่าคูณ10หรือเปล่าโอ้โหคูณ10ไหมพวงมาแล้วบวก Y 2บวก Y 2โอ้โห ไปครับผมเต็มกราฟเต็มคาราเบลไหม
คำเตือน วิดีโอนี้จัดเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้มีอายุไม่เกิน 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
กราบสวัสดีนะวันนี้เราอยู่ในเกมเสือครับผมจัดทุนไปฮะ325เดี๋ยววันนี้เราจะมาจัดกันสักตาละ20นะครับผมแต่ก่อนอื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติ่งหูติ่งแมวคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับไปกันเลยสิครับผมโอ้โหวันนี้ฮะพี่เสือของเราฮะจัดอ่างเปามา2ส้มมา3ก่อนเลยครับผม ประทัดมา1อ่างเปามา2ครับผมโอ้โห จัดไปอย่างนี้ครับผมประทัดมา5ถุงมา2เอาแล้วตรงนี้อ่างเปามา3โอ้โหวายบวกมา1มา2ก่อนเลยครับผมบวกมา1มา2ครับผมเอาแล้วจัดไป 100.00 ก่อนเลยฮะ 100.00 โอ้โหประทัดมา3 20.00 ไปก่อนพี่เสือของเราจัดมาอย่างนี้โอ้โหไปดิครับผมอ่างเปามาบวกวาย1บวกวาย1ประทัดมา2วายมา2เอาแล้วครับผมตอนนี้ไปฮะไม่ต้องงอนครับผมพี่เสือของเราจัดไปเอาแล้วตอนนี้วายบวกมา2วายบวกมา2ส้มมา2ถุงมา2ส้มมา3อ่างเปามา2จัดไปอย่างนี้ประทัดมา3ก่อนเลยตึงๆกันไปเลยฮะตอนนี้ Y บวกมา1 Y บวกมา1เอาแล้วตอนนี้ไปครับต่อเนื่องกันไปยาวๆครับผม Y จัดมาอีก1 Y จัดมาอีก1โอ้โห ไปฮะตอนนี้คูณ10หรือเปล่าคูณ10หรือเปล่า Y มา2 Y มา2พวงก็มา Y มา3จัดไปอย่างนี้เอาแล้วครับผมตอนนี้ล้วนๆไปพวงมา4พวงมา4โอ้โหพวงมา5บวก Y 3คูณ10ไปเลยครับผม 500.00 ไปก่อนเลยครับผมเอาแล้วฮะ ตึงๆครับผมตึงๆมากเลยฮะโอ้โห จัดไปครับผม600 700ไปแล้ว700โอ้โห800ไปแล้วครับผม900ไปแล้วฮะ900ไปแล้วครับผมทะลุทะลวงกันไปเลย900ไปแล้วครับผมโอ้โหจัดไป 1,000 นี่ครับผมเอาแล้วฮะตอนนี้ไปครับผม 1,100 1,100ไปก่อน 1,200 1,300 1,400มันโอ้ยเอาดิครับจัดกันไปอย่างนี้ 5,000 ไปดิครับผมตึงจะจัดตึงๆไปเลยครับผมเอาแล้วพี่เสือของเรา ครับผมจัดไปฮะไม้นี้ 5,000 ครับผมและ20ครับผมจัดไม่น่าแล้วต้องจัดกันให้หนักๆครับผมเอาแล้วนี้ไปดิครับตาละ100ดิครับรออะไรล่ะฮะตอนนี้ไปต่อเนื่องกันไปเลยฮะยาวๆพี่เสือเราจัดวายบวกมา1ก่อนวายบวกมา1ประทัดมา2ส้มมา5ส้มมา5ถุงมา2ส้มมา2เอาแล้วตอนนี้ไปครับอ่างเปามา3จัดกันไปรัวๆรัวๆวายบวกมา1วายบวกมา1โอ้โหอ่างเปามา2ส้มมา1ครับผมจัดกันไปฮะส้มมา5ส้มมา5ตึงๆกันไปเลยฮะวายบวกมา1ครับผมโอ้โห ถุงมา4ส้มมา1อ่างเปามา1แล้ววายจัดบวกมาอีก1โอ้โหแล้วตอนนี้ไปเลยครับเบาๆเบาๆก่อนเลยครับผมจัดกันมาอย่างนี้ไปครับผมรัวๆฮะตอนนี้บวกมา 3,700 โอ้โหเอาแล้วตอนนี้วายบวกมา1วายบวกมา1ประทัดมา2ประทัดมา2จัดไปครับผมถาดก็มาอ่างเปาก็มีถุงจัดมา2ถุงจัดมา2เอาแล้วตอนนี้ไปครับผมเบาๆเบาๆฮะ ประทัดมา4โอ้โหส้มมา2ถาดมา3อ่างเปามา2ส้มมา3พี่เสือของเราฮะยิ้มอย่างเดียวจัดไปอย่างนี้วายบวกมา1ส้มมา4ประทัดมา3เอาแล้วจัดกันไปฮะรัวๆรัวๆตึงๆวายมา3บวกส้ม
Nice.
320.00ไปก่อนเลยครับผมโอ้โหว้าวแล้วฮะตอนนี้ไปดิครับมาแล้วฮะเริ่มตึงครับผมเริ่มตึงฮะจัดไปอย่างนี้โอ้โหประทัดมา1ส้มมา1อ่างเปามา1โอ้โหรัวๆรัวๆกันไปเลยจัดไปอ่างเปามา4เอานะฮะถุงมา4พวงมา4จัดไปยาวๆพี่เสือของเราจดๆจ้องๆอีกแล้วยิ้มแยกเขี้ยวอีกแล้ววายบวกมา1วายบวกมา1ครับผมโอ้โห ไปฮะ เบาๆเบาๆเบาๆเบาบวกวายมา1ประทัดมา2ส้มมา2โอ้โห ไปครับผม พี่เสือจัดไปยังไงจัดไปก็รู้ว่าโอ้โหตอนนี้ประทัดมา3อ่างเปามา6ถุงมา3โอ้โห ไปครับผมโอ้โหตอนนี้ฮะท่าไม่ดีครับผมท่าไม่ดีจัดไปอย่างนี้ท่าไม่ดีโอ้โห900เอาแล้วครับตอนนี้สั่นอีกแล้วสั่นอีกแล้วสั่นอีกแล้วพี่เสือของเราคูณ10หรือเปล่าคูณ10หรือเปล่าโอ้โหคูณ10ไหมพวงมาแล้วบวกวาย2บวกวาย2โอ้โห ไปครับผมเต็มครับเต็มคาราเบลไหมโอ้โหวายมา4บวกพวงไป2,500 2,500ไปแล้วครับ2,000 2,000จัดไป 3,000 แล้ว 3,000 3,500 3,700 3,800 4,000ไปแล้วครับผมโอ้โห 4,500 4,700 4,800 5,000 ไปแล้วทะลุทะลวงกันไปเลยฮะตอนนี้จัดกันไปไม้นี้โอ้โห 5,700 5,800 6,000 ไปแล้ว 6,000 ไปแล้วโอ้โหหมื่น 12,000 15,000ไปดิครับผมโอ้โห เอานะ พี่เสือของเรานะใจหายใจคว่ำนะครับวันนี้บวกมา 25,000 นะฮะชอบกดไลค์นะฮะใช่กดแชร์นะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ